สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับสัญญาหมอคอมนะครับ ร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆเช่นเคยนะครับ อี พี นี้ก็อยู่กับ เค สี่ ห้า ศูนย์ แอล นะครับ ดูแล้วก็น่าจะเป็นสติกเกอร์ Gen สี่ นะครับ ตัวนี้เป็นสติกเกอร์ Gen สี่ โลโก้การ์ดจอก็เป็นสีนี้นะ Gen สี่ นะครับ อ่า Gen สี่ นะครับ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ ยู เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องของพระอาจารย์นะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็ส่งมาด้วยอาการที่ ท่านเองก็ไปซื้อ อ่า มือสองมานะครับ ตอนแรกก็ใช้ได้ แต่พอใช้ไปก็ไม่ขึ้นจอ นะครับ ท่านก็ถ่ายคลิปมาให้ดูก็ พบว่าจอแถวๆนี้ร้อนนะครับ ร้อนมากนะครับ ท่านก็เอามือจับดูนะครับ
เนี่ยโยมอาจารย์ไอ้คอมของพระเนี่ยน่าจะหน้าจอเสียแล้วก็ burn มาแล้วครับเนี่ยคือว่ามันติดตลอดเลยครับเปิดเครื่องก็เป็นแบบนี้จะปิดเครื่องก็เป็นแบบนี้ครับ ปิดพระเปิดเครื่องแบบนี้ร้อนมากเลยครับร้อนร้อนร้อนตรงนี้ครับแล้วก็จะมีแสงจะมีแสงขึ้นมาตรงนี้โยมอาจารย์เห็นไหมครับเนี่ยแสงมันเราเอาไฟฉายส่องมา มันจะร้อนมากเลยครับร้อนมากตรงอื่นไม่ไม่ร้อนครับปกติแต่ร้อนตรงนี้น่าจะไหม้อะไรมีอะไรสายไฟลัดวงจรอะไร หรือว่าอาจจะ สายแพรมันเสียหรือยังไงก็ไม่รู้ครับแต่ว่ารู้แน่ๆคือมันร้อนครับเนี่ยประมาณสี่สิบห้าสิบองศาได้นะครับอาจารย์ข้างหลังก็ยิ่งร้อนใหญ่เลยครับตรงนี้ตรงนี้ร้อนมากเลยครับร้อนมาก ร้อนจะลงเลยเนี่ย นี่ครับอาจารย์แม้กระทั่งเอาเอาสายชาร์จออกแล้วก็ยังติดอยู่ยกเว้นแต่เอาแบตเตอรี่ออกอย่างเดี๋ยวพระจะส่งให้โยมอาจารย์ช่วยดูหน่อยนะ ว่าจะซ่อมได้ก็ซ่อมซ่อมไม่ได้ก็เปลี่ยนจอไปเลยครับก็ให้โยมอาจารย์อัปเกรดให้ด้วยเดี๋ยวซ่อมอันนี้ก่อนจอก่อนจะบอกอัปเกรดอะไรบ้างอัปเกรดก็มีอัปเกรดแรมแล้วก็อัปเกรดเอ่อ เอส เอส ดี เพราะนี่เป็นระบบฮาร์ดดิสก์อยู่ครับเป็นระบบฮาร์ดดิสก์อยู่ครับโน้ตบุ๊กซื้อมาซื้อซื้อเข้ามาครับ แต่ว่าเปิดได้แต่สองวันเอง ก็เจอปัญหาเลยยังไม่ใช้งานเลยครับซื้อเข้ามาถูกนะครับโยมอาจารย์อันนี้มาช่วยซ่อมหน่อย
แต่ว่าตอนนี้มาถึงผมเนี่ย เปิดแล้วจะไม่ขึ้นจอเลยนะครับ นะ เปิดไม่ขึ้นจอนะครับ หรืออ่าตัวเมนบอร์ดเสียนะครับ เราก็จะต้องแยกอาการออก เนื่องจากว่าตัวนี้มันเป็นการ์ดจอ NVIDIA นะครับ เวลาที่เราต่อเนี่ย เราจะต้อง ใช้จอนอกเข้ามาต่อนะครับ ผ่านพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ เครื่องนี้นะครับ ปรากฏว่าเปิดไม่ติดนะครับ เขาจะมีจังหวะของเขา แต่ว่าถ้าเป็นจังหวะเนี้ยจะเปิดไม่ติดเลย จะเปิดไม่ติดกรณีที่เราปิดแล้วนะครับ เราก็จะเปิดไม่ติดนะครับ อาการแบบนี้นะ อ่ะ ถ้าเราจะเปิดล่ะ เราก็ต้องถอดแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ อ่ะ แล้วก็จากนั้นก็ใส่แบตเข้าไปใหม่นะครับ ถึงจะเปิดติด ใส่แบตเข้าไป แล้วก็ เสียบที่ชาร์จนะครับ นะ ผมเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ รอเลยนะครับ แล้วก็เสียบสายชาร์จนะครับ ปั๊บนะครับ พอเสียบสายชาร์จเนี่ย เครื่องจะเปิดเองนะครับ เสียบสายชาร์จนะ เครื่องเปิดเอง อาการแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้หนึ่งนะครับ ถ่าน ไบออส หมดนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ผสมกับแบตเตอรี่ไม่มีไฟ แต่ว่าหลังจากที่เราเสียบสายชาร์จนะครับ ต่อจอนอกก็ออกปกตินะก็คือขึ้นจอปกติสามารถคลิกได้นะครับเนี่ยคลิกได้อะไรได้ อ่าแบบแบบนี้ก็ถือว่าปกติแล้วในส่วนแรกนะครับในส่วนของการ์ดจออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการที่เราจะ ซ่อมจอนะครับเราจะต้องดูการทำงานของการ์ดจอเนี่ยเขาทำงานสมบูรณ์ไหมนะครับอย่างน้อยเนี่ย ตรงการ์ดจอเนี่ยจะต้องต้องมีปรากฏแล้วก็ต้องอ่าไม่ขึ้นเครื่องหมายตกใจนะครับ เขาถึงจะทำงานสมบูรณ์นะครับเราค่อยไปต่อเรื่องของจอภาพกัน แต่ตอนนี้นะครับใครดูนะ ตอนนี้คือจอไม่แสดงนะครับ จอมันเหมือนลางๆนะครับเนี่ยลางๆนะครับก็เหมือนกับหลอด แอล อี ดี เขาไม่ทำงานอาจจะมีวงจรช็อตหรือเสียหายไป นะครับอาจจะมี C ช็อตแล้วฟิวขาดไป นะครับตรงนี้นะ ตรงนี้มันเหมือนขึ้นจออยู่นะครับเป็นลางๆนะครับเนี่ยลางๆนะ เครื่องนี้ก็อาจจะซ่อมได้นะครับอาจจะซ่อมได้เป็นที่จอภาพ แอล อี ดี นะครับอาจจะเป็นชุด Boost Converter ช็อต หรือ C ช็อตนะครับเราจะต้องหานะครับว่าตำแหน่งไหน นะครับแต่ว่า แต่ว่าเราเราจะต้องแก้ทีละเปลาะนะครับเราจะต้องแกะจอออกมาเช็คก่อน
สวัสดีครับผมแจ็คเต็มชุดครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ห้องสบายใจนะครับห้องบันทึกเสียงสบายใจจะพาไปดูเบื้องหลังการบันทึกเสียงของสุภาพผู้บริหารของเรื่องบันทึกเสียง โอเคครับ สวัสดีครับ
ครับผมก็มาต่อกันนะครับหลังจากที่ผมได้ทำการแกะจอนะครับไปตรวจซ่อมนะครับ ก็ปรากฏว่าวงจรของจอภาพเนี่ย ไม่มีส่วนใดช็อตเลยนะครับ ในในส่วนของวงจรตรงนี้นะไม่มีส่วนใดช็อตวัดดูเนี่ยไม่ช็อตวงจรตรงนี้เราเรียกว่าวงจรขับนะครับขับในส่วนของหลอด แอล อี ดี ที่อยู่ในนี้นะครับเป็นหลอด แอล อี ดี ที่อยู่ ตามตามเส้นตรงนี้อาจจะอยู่ตรงขอบนะครับอาจจะอยู่ตรงขอบหรืออาจจะอยู่ตรงฐาน นะครับประมาณ สิบถึงยี่สิบ ดวงนะครับอยู่ในนี้นะ มันเล็กนะครับเวลาแกะอะไรก็ ถ้าใครอยากทราบเวลาแกะก็ระวังบาดมือนะพวกนี้มันเล็กมากนะครับ วงจรบูตไม่ช็อตนะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูก็ได้นะครับผมตั้งแบบนี้เลย เนื่องจากว่าเราผ่านกันมาหลายคลิปแล้วเนาะ นะครับเรื่องของวงจรบูต แอล อี ดี นะนะครับผมก็ทำคลิปไว้ให้ชัดเจนอยู่วงจรบูตนะครับอยู่หน้าไดโอดไม่ขาดนะครับไม่ช็อตลง ground อยู่หน้าไดโอดก็ไม่ช็อตลง ground อยู่หลังไดโอดก็ไม่ช็อต ไดโอดก็ ไม่ขาดนะครับแล้วก็ไม่ช็อตด้วย นะครับ ไดโอดไม่ขาดแล้วก็ไม่ช็อต ถ้าเกิดไฟเข้ามาวงจร boost ทำงาน ไฟจะ step up ขึ้นอยู่ประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ โวลต์นะครับก็จะทำให้ส่องผ่านทะลุ แอล อี ดี ทุกดวงได้ นะครับเราเรียกว่าแรงดันพังทลายนะครับหรือ V out หรือแรงดันสุดท้ายนะครับแรงดันสุดท้าย แรงดันสุดท้ายเนี่ยจะถูกดึงลง ground นะครับ วงจรไดหลอด แอล อี ดี ก็จะดึงลง ground นะครับตามสัญญาณ การขับของ ไมโครโปรเซสเซอร์นะครับว่าเขาต้องการที่จะดับ หรือต้องการที่จะให้สว่าง เครื่องนี้มีอาการแปลกๆหลายจุดนะครับเนื่องจากว่าเป็นเครื่องที่ ของเก่านะครับของเก่าก็ อาจจะ มีการเขาเรียกว่าอะไรมันก็รวนๆนะครับ เครื่องนี้มีอาการที่เวลาดับเครื่องเนี่ยจะเปิดไม่ได้ ก็เดี๋ยวอาจจะต้องมีการแฟลชโปรแกรม BIOS ใหม่นะครับก็ดูว่า จะสามารถใช้งานได้หรือเปล่าแต่ถ้าเปิดติดเนี่ยส่วนมากจะไม่ช็อตแล้วนะ อ่าส่วนมากเปิดติดเนี่ยส่วนมากจะไม่ช็อต แต่อาการที่เกี่ยวกับ เวลา shutdown แล้วเปิดไม่ติดเนี่ยนะครับก็อาจจะเกี่ยวกับแบตเตอรี่นะครับด้วยก็ส่วนหนึ่งแต่ว่า ก็มันก็ไม่ได้เกี่ยวกันซะทีเดียวนะครับ หมายถึงอาการที่เวลาดับเครื่องแล้วจะเปิดไม่ติดเนี่ย เราจะต้องถอดแบตเตอรี่ออกนะครับถอดแบตเตอรี่ตรงนี้ออกแล้วก็เสียบสายชาร์จใหม่เข้าไป แต่ว่า มันอาจจะหายก็ได้นะอาการนี้เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้เข้า Windows เลยนะครับ เราจะต้องทำการเข้า Windows สักรอบหนึ่งอะไรแบบนั้นนะ อ่ะเดี๋ยวผมปิดไฟหมดนะ ผมปิดไฟทุกดวงเลยนะครับ ท่านผู้ชมจะได้ เห็นว่า มันมีเงาแสงมานะครับ เดี๋ยวผมปิดไฟทุกดวงเลยนะนะ ว่ามันขึ้นมาไหมนะครับ อ่ะผมเสียไฟนะนะครับเสียไฟก็จะเห็นพัดลมติดนะครับอ่าตอนนี้เครื่องเปิดแล้วนะ ให้ดูนะครับ สังเกตที่จอนะ จอเหมือนมีกระพริบนะครับ จอเหมือนมีกระพริบใช่ไหมครับ อ่าจอเหมือนมีกระพริบนะครับแต่ไม่ขึ้นนะครับถ้าเวลาเปิดเครื่องมานะครับแล้วจอภาพเนี่ยมันไม่แสดง หรือเราสังเกตเห็นปฏิกิริยาบางอย่างบนแผ่นพาเนลเนี่ย นะครับ ส่วนมากเลยเกือบร้อยทั้งร้อยนะครับ พาเนลมีปัญหา พาเนลหมายถึงว่าแผ่น ทุกอย่างเลยเนี่ยส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยมีปัญหาอะไรสักอย่าง นะครับอาจจะด้วย หลอด แอล อี ดี ขาดนะครับก็ วงจร boost ก็ไม่ทำงานได้หรือวงจร boost ช็อตวงจร boost ก็ทำงานไม่ได้เราก็จะไม่เห็นแสงสว่างส่องออกมา แต่เมื่อใดก็ตามที่เราเพ่งดูนะครับถ้าเราเพ่งดูแล้วเห็นโลโก้ ASUS หรือตัวหนังสือ นะครับอ่าเดี๋ยว เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะเดี๋ยวผมจะเปิดไฟเข้ามาใหม่ นะครับท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะครับอ่าผมให้ดูแนวนี้นะครับมันจะมีตัวหนังสือขึ้นสาม สอง หนึ่ง กำลังเปิดนะครับ สังเกตที่ภายในดีๆ เนี่ย มันเหมือนมีตัวหนังสือขึ้นแล้วนะครับ มีตัวหนังสือขึ้นแล้วแต่ว่ามันมองไม่เห็นครับเนื่องจากว่ามันลาง นะครับอ่ะ โอเค แล้ว ทำไมมันเป็นแบบนั้นนะครับ วงจรบูตก็ไม่ช็อตแต่วงจรบูตไม่ทำงานอ่ะเดี๋ยวผมพลิกกลับไปอีกด้านหนึ่งนะ ผมพลิกกลับไปอีกด้านนะผมจะวัดไฟให้ดูนะครับ อ่ะผมวัดไฟให้ดูตรงนี้นะครับ อ่ะเปิดเข้ามาเนี่ยนะครับตอนนี้ไฟวิ่งมาแล้วสิบเก้าโวลต์นะครับตอนนี้เครื่องเปิด แต่วงจรบูตไม่ทำงานถ้าวงจรบูตทำงานเนี่ย การ step up เนี่ยจะวิ่งขึ้นนะครับหรือวงจร boost converter เนี่ย จะ step up ขึ้น ยี่สิบห้าถึงสามสิบ โวลต์นะครับหรือ สามสิบห้า โวลต์ แต่ตัวนี้วงจร boost ไม่ทำงานนะครับจึงทำให้แสง แอล อี ดี เนี่ยในนี้ ไม่ส่องออกมา แสง แอล อี ดี เนี่ยนะครับ หลอด แอล อี ดี เนี่ยมัน หลอด แอล อี ดี เนี่ยมันเป็นไดโอดชนิดหนึ่ง นะครับเวลาที่เขาต่ออนุกรมกันเนี่ยจะต้องใช้แรงดันพังทลายสูงเขาถึงมีวงจร boost converter boost converter เนี่ยเพื่อผลักกระแสขึ้นนะครับเพื่อให้ทะลุ แอล อี ดี ตัวสุดท้าย นะครับจากนั้น แอล อี ดี ตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะถูก ไอ ซี เนี่ยดึงนะครับ คราวนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับวัดดูไม่ช็อต นะครับ เป็นเพราะว่า เป็นเพราะว่าทรานซิสเตอร์ฟิล์มเนี่ย ในจอเนี่ยเขาเสียครับนะครับ เป็นเพราะว่าแผ่นจอเนี่ยเสียนะครับ ก็คือทรานซิสเตอร์ฟิล์มที่ผม เกริ่นๆไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับมันจะเป็นแผ่นฟิล์มนะครับเขาเสียเสียในโครงสร้าง เวลาเขาช็อตเนี่ยนะครับจะเกิดการ protection ขึ้น นะ protection ไอ ซี พวกนี้จะรับรู้ได้ว่ามีการช็อตมันจะไม่ส่องแสงออกมา แล้วเราจะพิสูจน์ยังไงนะครับก็คือเราจะบังคับให้ ไอ ซี ตัวนี้เขาทำงานเลย ไอ ซี ตัวนี้ เขาจะมี ไอ ซี ตัวนี้ มันมันไม่มีเบอร์นะครับผมแต่ว่าผม หารูปอ้างอิงมานะครับเป็น ไอ ซี เบอร์นี้นะครับ มันจะเป็น แอล หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า นะครับเป็น ไอ ซี ที่เกี่ยวกับการ Boost Converter ที่ทำงานโดยใช้ Clock กับ Data เข้ามาประกอบ ในส่วนของขา Clock กับ Data เนี่ยเราวัดเย็นได้เลยนะวัดเย็นเทียบกาวเนี่ยไม่ช็อต Clock กับ Data เนี่ยมันมาจากคอมพิวเตอร์นะครับหรือเมนบอร์ด นะครับส่วน ไอ ซี ตัวนี้จะทำหน้าที่รับคำสั่งรับคำสั่งเข้ามาปั๊บอ่ะคุณคุณวิ่งเข้ามาแล้วใช่ไหมเกิดแสงเท่าไหร่ล่ะเกิดแสงเท่าไหร่ ไอ ซี ตัวนี้จะทำงานทันทีเลยจะจะ boost converter นะครับโดยเขาจะมีขาสวิตช์นะครับก็คือ ขาใดขาหนึ่งเนี่ยในเนี้ยนะครับเขาจะกินกินไฟที่คอยลงกาวก็คือทำหน้าที่เป็น boost converter นะครับใครไม่ทันไปเก็บนะวงจร boost converter นะครับเป็นวงจรที่มีอยู่ในทุกวงจรนะครับ <laughs> นะครับ ขาไฟเข้าก็ไม่ช็อตนะตรงนี้จะมีตัวต้านทานหนึ่งตัวก็ไม่ขาดนะครับ คราวนี้มันจะมีขาขาหนึ่งเราเรียกว่าขา enable นะครับขา enable ตัวเนี้ย ก็คือขา สิบแปด นะครับขา สิบแปด ก็คือขาที่ผมต่อสายออกมา ขา สิบแปด เนี่ย มันเป็นขาที่บังคับเปิด สายตัวนี้เนื่องจากว่ามันเล็กนะครับผม ผมต่อมาเนี่ยนะครับจากขา enable ขา enable เนี่ยนะครับในวงจรไดอะแกรมในอุดมคติของเขาเนี่ยเขาจะใช้การ self bias จากไฟ สิบห้า โวลต์แต่ว่าในหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ย นะครับเวลาที่เขาจะเปิดให้ ไอ ซี ตัวนี้ทำงานเนี่ยเขาจะถูกสั่งงานมาจากคอมพิวเตอร์ นะโดยใช้ไฟประมาณ สาม โวลต์นะครับในในการมาเปิด ไอ ซี แต่ว่าถ้าเราไป self bias แบบนี้โดยใช้ไฟ สิบห้า โวลต์เนี่ยเมนบอร์ดคอมพิวเตอร์ก็พังอีกนะครับทำแบบนั้นก็ไม่ได้ นะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราจะพิสูจน์ว่า ไอ ซี ตัวนี้เขาเสียไหมนะ นะครับเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับ ผมจับไฟรอเลยจับไฟรอ enable รอจากนั้นผมเปิดอะแดปเตอร์เข้ามา อ่ะได้ ศูนย์จุดสี่ ก็คือไม่มีไฟ อ่ะคราวนี้เราจะ ทำยังไงให้เขามีไฟนะครับ ผมจะใช้มิเตอร์ดิจิตอลเนี่ยนะครับย่านไดโอดนะครับซึ่งเขาปล่อยไฟออกมาอยู่ที่ สอง โวลต์นะย่านไดโอดอ่ะเดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับ ผมจะบังคับนะครับ ผมจะบังคับให้ แอล อี ดี เนี่ยเขาทำงานก็คือให้ ไอ ซี ตัวนี้เขา boost converter ขึ้นก็คือเราจะ self bias ด้วย แรงดันไฟ สาม โวลต์นะครับเนื่องจากว่าเขาถูกป้องกันไว้นะครับเราจะ เขาเรียกว่าอะไรเราเราจะ hack นั่นแหละนะครับอ่ะ เราจะ hack ว่า มันเกิดการช็อตของทรานซิสเตอร์ไหมนะครับ อ่ะผมต่ออย่างนี้นะ ท่านผู้ชมจะได้ ท่านผู้ชมจะได้เห็นอ่าหน้าจอไปด้วยนะครับ อ่ะบางทีมันก็จะหลุดเฟรมนะครับ อ่ะท่านผู้ชมจะได้เห็นนะครับ คราวนี้ย่านไดโอดเนี่ยของมิเตอร์ดิจิตอลเนี่ยเขาจะปล่อยไฟออกมา สอง โวลต์นะครับ ก็จะคล้ายๆกับมิเตอร์เข็มนะครับย่าน R คูณหนึ่ง นะฮะเราจะใช้ไฟตรงนี้นะมา enable แอล อี ดี ให้ติดได้ นะครับก็คือไป enable ไอ ซี ไป enable ไอ ซี เนี่ยนะครับ ขาที่ สิบแปด นะครับ ก็คือเราก็จับตรงนี้นะครับก็คือปกติมันจะไม่เอาไฟ สิบห้า โวลต์มา enable นะตรงนี้เราถือว่าตัดขาดกันก่อนนะครับ ผมจะ enable ตรงนี้นะครับนี่นี่นี่ไฟไฟสองโวลต์จะวิ่งเข้าไป enable นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลอง เปิดคอมขึ้นมานะครับ เปิดคอมขึ้นมาแล้วนะครับสังเกตว่า จอไม่แสดงผลใช่ไหมครับอ่านั่นเพราะว่าไฟ enable เนี่ยไม่มี ผมจะใช้ดิจิตอลมัลติมิเตอร์เนี่ยนะครับใช้ย่านไดโอดไป enable นะครับ มาแล้วครับนะครับ มาแล้ว เนี่ยจอสว่างแล้วนะท่านผู้ชมดูนะอ่ะตอนนี้ผมหยุด enable นะอ่ะพอหยุด enable ก็ไม่มา อ่ะผมเลื่อนไปนะครับ ผมเลื่อนไปนะผมใช้ย่านไดโอดอยู่เหมือนเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โทษทีโทษทีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวช็อตนะครับ อ่ะตอนนี้คือ ตอนนี้คือคอมอ่ะเปิดแล้วนะครับแต่จอไม่แสดงผล นะครับแล้วก็ผมก็เลยจะใช้อ่าดิจิตอลมัลติมิเตอร์ย่านไดโอดนะครับซึ่งมีไฟปล่อยออกมานะครับ ไป self bias ไอ ซี boost converter ปั๊บนะครับ ไอ ซี boost converter ก็ทำงานแล้วนะครับตอนนี้จอก็สว่างขึ้นมาแล้วนะครับอ่ะเรียบร้อย นะครับจอสว่างขึ้นมาแล้วแต่จอเนี่ยจะไม่สว่างไปมากกว่านี้แล้วนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่ได้รับสัญญาณที่สว่างไสวมาจริงๆนะครับก็คือเหมือนกับว่าให้เรารู้ว่า วงจร boost เนี่ยมันไม่ทำงานเท่านั้นเองวงจร boost มันไม่ทำงานเนี่ยแต่เราจะเช็คไงว่า ไอ ซี มันไม่ได้เสีย นะครับที่เสียคือ ระบบโครงสร้างภายในนะครับหรือหลอด แอล อี ดี เขาอาจจะเสียหรือทรานซิสเตอร์ฟิล์มเขาอาจจะช็อต นะครับอะไรประมาณนั้น ประมาณนั้นนะ นะ นะแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับติดแล้วนะครับแต่ว่าจอเนี่ย จะไม่สว่าง นะครับเนื่องจากว่า จอเขาเสียนะครับ ไม่ ไม่ได้เกิดจากไม่ได้เกิดจากคอมพิวเตอร์หรอกนะครับ น่าน่าจะเกิดจากมดเข้า เนี่ยมันมันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ อ่าเนี่ย เนี่ยติดดีแล้วแต่จอไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ นะครับก็ก็เดี๋ยวดูกันว่าเขาเขาจะสว่างอะไรได้ประมาณไหน นะครับเขาจะสว่างอะไรได้ประมาณไหนก็เดี๋ยวเราเราลองดู นะครับตัวนี้คือติดแล้วแต่เราใช้การ self bias เอา นะครับประมาณนั้น ไฟเลี้ยงจอ สิบเก้า โวลต์ปกตินะครับ เครื่องนี้น่าจะเกิดจาก แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี เขาเขาขาดเขาร้อนไปเขาช็อตไป นะครับ แอล อี ดี ตัวนี้ก็คือ จะไม่สามารถที่จะซ่อมได้นะครับมันเล็กนะครับมันเล็กมากนะครับตามองไม่ค่อยเห็นนะครับมันเล็กจริงๆนะครับอาจจะต้อง อ่าซื้อจอใหม่ใส่เข้าไปนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะซื้อจอใหม่เนี่ย ตอนนี้ จอนี้เราสามารถที่จะทำการ self bias แล้วก็ ใช้ในการตรวจซ่อมพื้นฐานได้ก่อนนะครับเพื่อ เพื่อจะแต่งในส่วนอื่นนะครับอาจจะทดสอบระบบชาร์จทดสอบ Windows อะไรแบบนี้นะครับเราทำแบบนั้นไปก่อนได้ นะครับแต่ตอนนี้ก็คือ ระบบเขา สามารถเปิดขึ้นมาได้นะครับ แบบนี้นะนะครับ เราเรียกว่าการ self bias นะครับหรือการบังคับเปิด บังคับเปิดนะฮะโดยใช้ไฟ ไฟบังคับของตัว มัลติมิเตอร์นะครับเนี่ยตอนนี้นะ แต่จริงๆเขาไม่กระพริบนะครับเพราะว่าผมจับไม่แน่นนะครับ ก็เกือบจะได้แล้วนะครับเกือบจะได้แต่ว่าหลอดไม่มันไม่ค่อยสว่างนะครับ หลอดไม่ค่อยสว่างเนี่ย นะครับอาจจะเป็นในเรื่องของหนึ่ง เขาเกิดการ protection ภายในนะครับแล้วก็ เขาไม่ได้รับสัญญาณที่ถูกต้องมานะครับเขาไม่ได้รับสัญญาณที่ถูกต้อง นะครับในการสั่งให้ แอล อี ดี เนี่ยทำงานกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาก็เลยสว่างได้แค่นี้นะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็คือ อันนี้เป็นการแก้ไขแบบพื้นฐานนะครับแก้ไขแบบพื้นฐาน ก็คือหนึ่งเลยนะครับ เรื่องของ ไอ ซี เนี่ย เขาก็จะเป็น ไอ ซี แบบทั่วไปนั่นแหละ นะครับถ้าเรารู้ว่าขาไหนเป็นขาไหนเนี่ยเราจะสามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับประมาณนั้น นะครับตอนนี้สัญญาณภาพมานะครับแต่ในเรื่องของความสว่างเนี่ยไม่ได้ หลอดเขาอาจจะขาดข้างในนะครับหลอดอาจจะขาดข้างในแล้วก็เกิดการ protect ข้างในขึ้น นะครับแต่ว่าอันนี้คือจอไม่เป็นเส้นนะครับแสดงว่าทรานซิสเตอร์ฟิล์มเขาอาจจะไม่ได้เสีย นะครับก็เดี๋ยวเราไปลองแก้ไขดูก่อนนะครับลอง self bias ดูแล้วลองแก้ไขดู เราจะใช้ไฟในเรื่องของไฟ สิบเก้า โวลต์มา self bias ไม่ได้นะ จะต้องใช้ไฟ สาม โวลต์นะครับมา self bias นะครับเพราะว่า ไฟที่มาสั่งเนี่ยส่วนมากจะเป็น สาม โวลต์นะครับครับผมก็มาต่อกันนะครับเครื่องเดิมเลยนะครับก็ได้ทำการ บังคับเปิดจอ แอล อี ดี เลยนะครับโดยใช้ ชุดคำสั่ง backlight enable นะครับ ก็ จริงๆแล้ว จริงๆแล้วเครื่องนี้นะครับ ถามว่า ถามว่าจอภาพเสียไหม ไม่เสียนะครับแล้วก็ไม่ได้ร้อนอะไร คิดว่าน่าจะเกี่ยวกับมดนะครับมดเข้าไปตรงนี้นิดเดียวทำให้จอร้อนตรงนี้นะ แต่ว่าเครื่องของพระอาจารย์เนี่ยนะครับดูแล้วมันกำกำกลมๆนะครับ มันเขาเรียกว่ามันอาการหนึ่งเด้งสองเด้งสามเด้งนะครับถ้าเกิดตรวจซ่อมไม่ดีเนี่ย เราก็จะคิดว่าจอภาพเสีย นะครับจากที่คลิปที่พระอาจารย์ถ่ายให้ดูเนี่ยพระอาจารย์คลำตรงนี้นะครับบอกว่าจอร้อนนะครับตรงนี้นะ ก็อาจจะเกี่ยวกับมดนะเพราะว่าผมดูแล้วมันก็สกปรกอยู่ ผมก็เลยได้ทำการแกะออกมาแล้วก็ทำการวัดเย็นนะครับ ปรากฏว่าไม่ช็อตนะครับแล้วก็ได้ทำความสะอาดเรียบร้อย แต่ว่าจอเนี่ยก็ยังเปิดไม่ขึ้นนะ มันเกี่ยวกับชุดคำสั่งตัวหนึ่งนะครับ ที่มาจาก อี ซี ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราเรียกว่า อี ซี นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ดูนะ เริ่มต้นเนี่ยนะครับ ไฟตรงนี้นะครับ เราเรียกว่า backlight enable นะครับ ให้ดูให้ดูตรงนี้ก่อนนะ ไฟ backlight enable หรือไฟเปิดเปิดแสงเนี่ยนะครับ จะได้มาจากไฟ สาม โวลต์ที่เป็น always on นะครับ หรือ always high นะครับ always high เนี่ยจะมีตลอด แต่ว่าตรงเนี้ยจริงๆแล้วก็มีตลอดนะนะครับ แต่มันถูกนะครับ ถูกตรงเนี้ยดึงไปนะครับ ดึงไปขาหกนะครับ ขาหกจะดึงลง ground ไว้นะครับทำไมถึงดึงลง ground ไว้นะครับ มันจะมีชุดคำสั่งตัวหนึ่งเราเรียกว่า backlight enable ไอ ซี เนี่ยจะมาจาก ไอ ซี ที่เกี่ยวกับการขับจอภาพนะครับ หรือการขับสัญญาณจอภาพนะเราเรียกว่าตระกูล Realtek อ่ะมันจะมีชิปตัวหนึ่งชิปเนี่ยไม่เสียนะครับ ส่งคำสั่งมาปกติ ส่งคำสั่งมาปกติเนี่ยนะครับ เป็น high นะพอเป็น high เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับดูนะ ตรงนี้เป็น dual f e t นะครับ อันนี้ขา gate ขา drain ขา source นะครับ เป็น N channel นะ ตรงนี้เป็น high เนี่ยจะทำให้ไฟขา สอง ขา สาม ดึงลง ground พอไฟขา สอง ขา สาม ดึงลง ground เนี่ยขา สอง ขา สาม มันเป็นขา gate ขา gate ก็จะเป็น low พอเป็น low เนี่ยจริงๆแล้วขาหกเนี่ยจะต้องมีไฟนะ ขาหกจะต้องมีไฟเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าไฟตรงเนี้ยมันได้มาจาก self bias self bias ตรงนี้เป็น always high ตรงนี้จะมีไฟตลอดนะครับ จริงๆแล้วมันต้องเป็นแบบนั้นนะครับทำงานถูกต้องเลยในส่วนตรงนี้ แต่มันมีอยู่ส่วนหนึ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ เราเรียกว่าไดโอดนะครับไดโอดเนี่ยเราเรียกว่าตระกูล BAT นะครับตระกูล BAT ห้าสี่หรือ BAT ห้าสามใดๆเนี่ยมันจะทำให้แอบกินกระแสตรงนี้ไป เนื่องจากว่ากระแสตรงนี้มันน้อยนะครับ กระแสน้อยเนี่ยถ้าเกิดกระแสน้อยเนี่ยมันจะมีสถานะเป็น high กับเป็น low ได้ ถ้าเกิดโดนแย่งกระแสไปเนี่ยตรงนี้ก็เป็น low ได้ ต่อให้ตรงนี้จะ high ก็ตามนะ ต่อให้ตรงนี้จะเป็น high นะครับ ดึงไฟขา gate ไว้เนี่ยตรงนี้จะเป็น high เลย แต่ถ้าเกิดตรงเนี้ยไม่มีไฟทั้งคู่เนี่ย ตรงนี้ก็กลายเป็น low ได้นะครับ ปรากฏว่าคำสั่งตรงเนี้ยนะครับ มันมีไฟมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็น active high เหมือนกัน มาอ้างไว้เขาเรียกว่าอ้าง พออ้างเนี่ยตรงนี้สามโวลต์ ตรงนี้ก็สามโวลต์ เกิดกระแสไม่ไหลครับ แรงดันเท่ากัน กระแสไม่ไหลใน step แรก ในขั้นตอนแรกเนี่ย ตรงนี้ก็ยังเป็น high อยู่ อย่าเพิ่งมองตัวนี้นะ สมมุติว่า สมมุติว่ามันไม่มีตัวนี้นะครับ สมมุติว่ามันไม่มีตัวนี้นะ ตรงนี้ก็ always high ตรงนี้ always high เนี่ยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ always high เนี่ย ตรงนี้ยังไงก็ high แต่ว่าไฟตรงนี้มันไม่ได้มา high ด้วย ไฟตรงนี้มันมาจากชุดคำสั่ง แอล ซี ดี back off จาก อี ซี แอล ซี ดี back off จาก อี ซี เนี่ย อี ซี จะต้องเป็นคนทำไฟ high เนี่ยมาอ้างไว้ ตรงนี้จะต้องมี สามจุดสาม โวลต์ด้วย ไฟตรงนี้ถึงจะมี สามจุดสาม โวลต์นะครับ ในเมื่อ อี ซี ไม่ high ผมก็เลยบังคับตรงนี้เลย เอาไฟตรงนี้มาใส่ตรงนี้นะครับ ก็เปิดได้นะครับ แสงก็มาเรียบร้อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ อ่า อ่าผมผมตั้งจอแบบนี้นะ เพราะว่า ผมตั้งแบบนี้นะครับ ตั้งแบบนี้นะ เพราะว่ามัน อ่าเขาเรียกว่าจะได้เห็นชัดเจนนะครับ เปิดไฟนะครับ รอสักครู่นะครับ ตอนนี้แสงก็ติดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมปิดนะครับเข้า Windows แล้วนะครับ แสงติดแล้ว แต่ว่าขั้นตอนแรกเวลาเปิดเครื่องเข้ามาเนี่ยนะครับ มันจะแสงอ่อนๆก่อนนะครับ เนื่องจากว่าไม่มีแบตเตอรี่นะครับ มันก็ใช้แสงแค่นี้ แต่เมื่อเข้า Windows แล้วเนี่ยนะครับ เมื่อเริ่มเข้า Windows แสงก็จะมากขึ้นนะครับ จะมีการ step up มากขึ้น ผมต่อเมาส์อ่าแสงก็ชัดนะครับ ชัดเรียบร้อยนะครับ แสงก็จ้าเหมือนเดิมนะครับ ก็คือแล้วก็ไม่ร้อนด้วยนะครับ ผมคลำๆดูเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้พบว่าร้อนแล้วนะครับ ไฟตรงนี้ก็ไม่ได้ร้อนแล้ว แสดงว่า backlight ที่ backlight ที่ร้อนตอนแรกเนี่ยที่พระอาจารย์เขาจับเนี่ยนะครับ มันอาจจะมีแมลงเข้าไปจริงๆนะครับ มันก็เลยเป็นอาการเด้งที่สอง แต่เด้งที่หนึ่งเนี่ย อี ซี ไม่เปิดก่อนนะครับ อ่ะ นี้ก็คือเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวผม format เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วใน step ที่หนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ขอปิดคลิปนี้ไว้แค่นี้ เพราะว่าผมจะต้องทำการล้างเครื่องนะครับ แล้วก็ทำการทดสอบอีกหลายขั้นตอนนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ